สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังงานไฮโดรเจนนะคะ ที่หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นพลังงานแห่งอนาคตเลย
ครับ เป็นเรื่องที่พูดถึงกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ แต่คำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะ มันสะอาดจริงหรือเปล่า แล้วถ้าจะลงทุนเนี่ยมันคุ้มไหม เราลองมาหาคำตอบจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งกันค่ะ ก่อนอื่นเลยไฮโดรเจนมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ จริงๆ แล้วมันเป็นธาตุที่เบาที่สุดเลยนะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ว่าติดไฟได้
อือหือ
ข้อดีมากๆของมันก็คือพอเผาไหม้เนี่ยผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือน้ำครับ ซึ่งฟังดูดีมาก
ฟังดูสะอาดมากเลยนะคะ แล้วการผลิตล่ะคะ มาจากไหนได้บ้าง
โอ้ ผลิตได้จากหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่เชื้อเพลิงฟอสซิล พวกก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน
ค่ะ
หรือจะใช้พลังงานหมุนเวียนก็ได้ อย่างน้ำ ชีวมวล หรือแม้แต่พลังงานนิวเคลียร์ก็ทำได้ครับ เทคโนโลยีหลักๆ ก็มีทั้งแบบใช้ความร้อน ใช้ไฟฟ้าแยกน้ำ หรือแบบว่าใช้แสงอาทิตย์ก็มี
เข้าใจแล้วค่ะ เอาล่ะ ทีนี้คำถามใหญ่เลย มันสะอาดจริงเหรอ คือพอได้ยินว่าเผาไหม้แล้วได้น้ำ มันก็ดูดีมากๆ โดยเฉพาะที่เรียกว่าไฮโดรเจนสีเขียว ที่เขาบอกว่าผลิตโดยใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน อย่างลม แสงอาทิตย์ มาแยกน้ำด้วยวิธีอิเล็กโทรไลซิส อันนี้น่าจะสะอาดสุดๆ แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ถ้ามองผิวเผินหรือมองแค่ขั้นตอนการผลิตณจุดนั้น ก็อาจจะใช่ครับ แต่พอเรามองภาพรวมใหญ่ ๆ ตลอดทั้งกระบวนการที่เรียกว่า Life Cycle Analysis หรือ LCA เนี่ยภาพมันจะซับซ้อนขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ยังไงเหรอคะ
คือแม้แต่ไฮโดรเจนสีเขียวเองเนี่ย มันก็ไม่ได้ไร้ผลกระทบซะทีเดียวครับ ลองนึกถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดูสิครับ
หมายถึงพวกแผงโซล่าร์หรือกังหันลมเหรอคะ
ใช่ครับ การทำเหมืองแร่ต่างๆ เพื่อมาผลิตแผงโซลาร์เซลล์ ผลิตกังหันลม การผลิตเหล็กจำนวนมหาศาล กระบวนการพวกนี้ก็ปล่อย CO2 ไม่น้อยเลยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
แถมยังมีการใช้ทรัพยากรอื่น ๆ อีก แล้วก็อาจจะมีผลกระทบเรื่องความเป็นพิษจากการทำเหมืองด้วยครับ มีสีเทา หรือ grey hydrogen อันนี้มาจากฟอสซิลโดยตรงเลย ปล่อย CO2 เยอะมากครับ ประมาณ 10-11 กิโลกรัม CO2 ต่อไฮโดรเจน 1 กิโลกรัม
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีสีฟ้าหรือ blue hydrogen อันนี้คล้ายๆ สีเทา คือมาจากฟอสซิลเหมือนกัน แต่เขามีเทคโนโลยีดักจับคาร์บอน หรือ CCS มาช่วย
อ๋อ ดักจับ CO2 ไว้
ใช่ครับ ทำให้การปล่อย CO2 ลดลง เหลือประมาณสัก 4.5 กิโลกรัมต่อไฮโดรเจน 1 กิโลกรัม แต่ก็ยังปล่อยอยู่นะครับ ไม่ใช่ศูนย์
ค่ะ แล้วก็มาถึงสีเขียวหรือ Green Hydrogen ที่คุยกันเมื่อกี้
ครับ อันนี้มาจากพลังงานหมุนเวียน ใช้ไฟฟ้าแยกน้ำตอนผลิตเนี่ย ปล่อย CO2 ต่ำมาก ๆ อาจจะแค่ 0.3 ถึง 3.5 กิโลกรัม CO2 เท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับว่าไฟฟ้าหมุนเวียนมาจากไหน
ฟังดูดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกไปตอนแรก พอเรามอง LCA ทั้งระบบ มันก็ยังมีผลกระทบอื่น ๆ ซ่อนอยู่ เรื่องโครงสร้างพื้นฐาน การใช้ทรัพยากรอะไรพวกนั้น
อืม ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ
แต่ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าสมมติว่าโลกเราจะผลิตไฮโดรเจนเยอะมาก ๆ ตามที่คาดการณ์กันไว้ เช่น ปีละ 500 ล้านตัน
ค่ะ
ต่อให้เป็นไฮโดรเจนสีเขียวทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็อาจจะไปกระทบสิ่งที่เราเรียกว่า ขอบเขตความปลอดภัยของระบบโลก หรือ planetary boundaries ได้
โห กระทบยังไงบ้างคะ
ก็อย่างเรื่องการใช้ที่ดินครับ ต้องใช้พื้นที่มหาศาลเลยนะสำหรับติดตั้งแผงโซล่าร์หรือกังหันลม แล้วก็เรื่องการใช้น้ำจืดจำนวนมากในการผลิตด้วย แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องทรัพยากรโลหะบางอย่าง ที่จำเป็นสำหรับเทคโนโลยีพวกนี้อาจจะขาดแคลนได้ในอนาคตครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย มาถึงเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ ต้นทุนค่ะ ตอนนี้ใครๆก็ว่าไฮโดรเจนสีเขียวมันแพงกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้ต้นทุนการผลิตเพียวๆเนี่ย สีเขียวแพงกว่าสีเทาสีฟ้าอยู่พอสมควรเลย
ค่ะ
แต่ว่านะ ถ้าเรามองให้ครบวงจรขึ้นอีกนิดหนึ่ง คือรวมเอาต้นทุนภายนอก หรือ externalities เข้าไปด้วย
ต้นทุนภายนอก หมายถึงอะไรคะ
ที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล ในการผลิตไฮโดรเจนสีเทานะครับ พวกนี้เป็นต้นทุนที่สังคมต้องจ่าย แต่ไม่ได้สะท้อนในราคาขายโดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
พอเราคิดรวมพวกนี้เข้าไปด้วยเนี่ยไฮโดรเจนสีเขียวกลับดูน่าสนใจกว่าในระยะยาวนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่า ในอนาคตถ้าเทคโนโลยีดีขึ้น ต้นทุนการผลิตพลังงานหมุนเวียนถูกลง โดยเฉพาะจากลมเนี่ย ต้นทุนไฮโดรเจนสีเขียวก็อาจจะลดลงมาจนแข่งขันกับสีอื่นๆได้ครับ
โอเคค่ะ สมมุติว่าอนาคตต้นทุนมันลดลงมาแล้ว เราพร้อมจะใช้มันจริง ๆ หรือยังคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามีปัญหาเรื่องการขนส่งอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นความท้าทายใหญ่เลย คือไฮโดรเจนมันเบามากก็จริง แต่ความหนาแน่นเชิงปริมาตร หรือพูดง่ายๆ คือ ในปริมาตรเท่ากันเนี่ย มันมีพลังงานน้อยกว่าก๊าซธรรมชาติเยอะมาก
อ๋อ
ทำให้การขนส่งมันยุ่งยากและแพงกว่า จะขนในรูปก๊าซก็ต้องใช้ความดันสูงมากๆ หรือจะทำให้เป็นของเหลว ก็ต้องทำให้อุณหภูมิต่ำสุดๆ เลยครับ
แล้วท่อก๊าซเดิมล่ะคะ ใช้ส่งไฮโดรเจนได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ มีการศึกษาเรื่องนี้เยอะเลย การใช้ท่อส่งก๊าซธรรมชาติเดิมเนี่ย ก็เป็นทางเลือกที่ช่วยลดต้นทุนได้ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ครับ เรื่องแรกคือไฮโดรเจนมันโมเลกุลเล็กมาก มันรั่วไหลได้ง่ายกว่าก๊าซธรรมชาติ
อือหือ
เรื่องที่ 2 คือ มันอาจทำให้วัสดุของท่อบางชนิดเกิดการเปราะได้ หรือ embrittlement ซึ่งอันตรายครับ
แล้วมีทางแก้ไหมคะ
ตอนนี้แนวทางที่เป็นไปได้ในระยะสั้นก็คือ การผสมไฮโดรเจนเข้าไปในท่อก๊าซธรรมชาติเดิมในสัดส่วนน้อยๆครับ อาจจะไม่เกิน 20%อันนี้น่าจะพอทำได้โดยไม่ต้องปรับปรุงท่อมากนัก
อืม ก็ยังไม่ใช่การส่งไฮโดรเจนล้วนๆนะคะ
ใช่ครับ ยังมีข้อจำกัด แล้วนอกจากเรื่องขนส่งนะ ประสิทธิภาพของเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้าหรือ electrolyzer ปัจจุบันมันก็ยังอยู่แค่ราวๆ 60-70%เท่านั้นเอง
ค่ะ
แถมไฮโดรเจนที่จะเอาไปใช้กับเซลล์เชื้อเพลิงบางประเภท อย่าง PEM เนี่ย มันต้องการความบริสุทธิ์สูงมาก ๆ เลยครับ เกิน 99.97%ตามมาตรฐาน ISO
โห ต้องบริสุทธิ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ซึ่งหมายความว่าต้องมีขั้นตอนการทำให้บริสุทธิ์เพิ่มเข้ามาอีก เช่น ใช้เทคโนโลยี PSA หรือการกลั่นเย็นยิ่งยวด ซึ่งพวกนี้ก็เพิ่มทั้งต้นทุนและความซับซ้อนเข้าไปอีกครับ
ฟังดูแล้วมีหลายประเด็นที่ต้องพิจารณาเลยนะคะ สรุปแล้วไฮโดรเจนโดยเฉพาะสีเขียวเนี่ย มันยังเป็นความหวังให้เราได้อยู่ไหมคะ
ผมคิดว่ามันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบได้นะครับ ในการช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือ Carbon Neutrality และก็ Net Zero ได้ มันก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs หลายข้อเลย ทั้งข้อ 7 พลังงานสะอาด ข้อ 9 โครงสร้างพื้นฐาน และข้อ 13 เรื่องการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่มองว่ามันเป็นยาวิเศษหรือ Silver Bullet นะครับ ความสะอาดจริง ๆ เนี่ยต้องมองทั้งระบบอย่างที่คุยกันมา ตั้งแต่การหาวัตถุดิบ การผลิต การขนส่ง ไปจนถึงการใช้งาน
แล้วตอนนี้สัดส่วนการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจริง ๆ มันเยอะแค่ไหนเหรอคะ
เออ ยังน้อยมากครับ น้อยกว่า 5%ของตลาดไฮโดรเจนทั้งหมดในโลกด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่ยังเป็นสีเทาที่มาจากฟอสซิลอยู่เลย
โอ้โห แสดงว่ายังมีความท้าทายอีกเยอะมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องลดต้นทุน การเพิ่มกำลังการผลิตให้ได้เยอะๆ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งท่อส่ง ที่กักเก็บสถานีเติมต่างๆ แล้วก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีก
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ มันเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริง ๆ เพราะงั้นนอกจากเราจะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจนแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กัน ก็อาจจะต้องย้อนกลับมามองที่ต้นทางเลย
ต้นทางหมายถึงอะไรคะ
หมายถึงการลดความต้องการใช้พลังงานโดยรวมของเราลงครับ เพราะอย่างที่เห็นว่าแม้แต่ทางเลือกที่ดูสะอาดที่สุดอย่างไฮโดรเจนสีเขียว มันก็ยังมีต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรซ่อนอยู่
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
การที่เราหันมาให้ความสำคัญกับการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาแหล่งพลังงานคาร์บอนต่ำอื่นๆเนี่ย น่าจะเป็นแนวทางที่ยั่งยืนที่สุดในระยะยาวครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้